อัปเดตตลาดโรงทอจอหอ สองพันยี่สิบห้า ตลาดใหญ่ขนาดนี้จิมีอายเด้งเออแล้วเขาว่าคุณย่าโมก็นี่นะซักซิดใครเคยมาไหว้มาขอเราได้เด้งบอกกันได้
ผมผมอ่ะขอได้สี่งวดติดแล้ว
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยเราจะรออะไรล่ะ อันนี้นะก็รู้ๆกันอยู่ซุกี้ตีน้อยนะจ๊ะใครเคยมากินสาขานี่เราเด้งคอมเมนต์บอกฉันดาฉันน่ะเคยมากินแล้วทีนึง อันแน่นอนว่าแมคโครจอหอเพิ่งเปิดใหม่นะพ่อแกเขามีทางเชื่อมทะลุถึงกันเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะแมคโครจอหอกับตลาดโรงทอจอหออยู่ด้านหลังนี่มาลองดูเถอะใครหิวเข่านะของกินก็นี่ก็มีจ้ะก๋วยเตี๋ยวตามสั่งหรือว่าจะเป็นส้มตำเครื่องดื่มมาร้านนี่มีครบเลยนี่ได้มาทางก๋วยเตี๋ยวส้มตำตีนไก่เครื่องดื่มนะจ๊ะบอกเลยว่ากันนี่น่ะรสชาติก็อร่อยอยู่เด้อนี่เนื้อตุ๋นก็ให้มาตอนใหญ่อยู่ดี อืม เครื่องดื่มมูโกดิงก็อยู่ในร้านเดียวกันกับระเบียงเตี๋ยวเด็ดเลย สนามแบดกันนี่ก็มีอยู่ในตลาดโรงทอจอหอเลยปะแกมาออกกำลังกายก็ได้จ้าชื่อว่าคลายแม็กแบดมินตันสารพัดของแกจิหาอะไรมาที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ให้มันจบจากกันนี่มีเก็บทุกอย่างไอชอบจุ่มนะกันนี่เขาก็มีจ้ะร้านไอยังใหญ่โปรโมชั่นก็ไอยังเยอะตรงนี้นะก็ร้านโปรโมชั่นมีทั้งของกินเสื้อผ้า gift shop นะจ๊ะอยู่ติดกะตีน้อยเลยใครมารอสุกี้ตีน้อยพอแกแวะมาเดินเล่นได้สักนิดเด้อแล้วถ้าใครอยากมาขายของตรงนี้นะไม่แพงเลยพอแกเอ้ยไปติดต่อกับสำนักงานได้เลยแล้วฉันทิ้งรายละเอียดให้ท้ายคลิปห้องชาชาไข่มุกยี่สิบบาททุกแก้วคาเฟ่อเมซอนก็มีจ่ายอยู่ติดถนนหน้าทางเขาเลยนี่มาซื้อกาแฟกินได้ทุเรียนโลละเก้าสิบเก้าบาทอยู่หน้าตลาดโลกทอและปะแก่ผลไม้อย่างอื่นก็มี ใครรถมีปัญหาเอามาที่ออโต้แบ็กเลยจ้ะศูนย์บริการซ่อมรถครบวงจรคลินิกรักษาปัญหาผิวหนังที่นี่ก็มีที่ Castle The Kili Clinic เสริมสวยเสริมหล่อที่นี่ก็มีครบเลยจ้ะ ตกเย็นก็จะมานั่งชิลอยู่ลานซีบาร์อาหารเครื่องดื่มดนตรีสดครบเลยจ้ะมาปะกันเถอะ
เพื่อว่าใครไม่ถนัดดื่มมาร้านนี้หากินข้าวเย็นกับเขานั่นเดปะแกโอ้ยยิงแต่กับแกมก็ไออย่างดีมีแต่แนวอร่อยนั่นเดชวนหมู่มาเลยจอดรถก็นี่เพียบเลยจ้ะทางด้านหน้าด้านหลังพ่อแกใครสนใจอยากมาขายของสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทรหรือว่าแอดบ้านเขียวที่ฉันขึ้นไว้ให้ตามนี่ได้เลยจ้ะและสามารถติดต่อที่สำนักงานขายตลาดโรงทอจอหออยู่กลางตลาดเลยเด้อ
ที่